ชื่อแม่โสค่ะ ตอนนี้ก็ประกอบอาชีพบ่แม่นว่าอาชีพดอก ตอนนี้ก็มาอยู่บ้าน มาอยู่นา ก็เลี้ยงกบ เฮ็ดสวน ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูกเท่าที่จะเฮ็ดได้อะ เมื่อก่อนนี้ก็ทำงานอยู่กรุงเทพ ก็ทำงานอยู่กรุงเทพมา ยี่สิบกว่าปีสามสิบปีแหละ เฮ็ดงานตั้งแต่จบโรงเรียน ม.หก ตั้งแต่ออกจากโรงเรียนไปก็ไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพ
อืม
เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพแล้ว อั่น ตอนนี้ก็ถึงจุดอิ่มตัวก็กลับมาอยู่บ้าน เริ่มแรกเลยมาอยู่ทุ่งนานี่เราก็มาปลูกผักปลูกอิหยังก่อน
ค่ะ อืม
ยัง ยังคิดบ่ออกว่าจะเฮ็ดหยัง คือ คือแบบว่าเรากลับมาจากกรุงเทพน่ะ เรากลับมาจากกรุงเทพเรายังบ่รู้ว่าฉันสิเริ่มต้นจั่งใด ฉันสิเฮ็ดอิหยังอะนะ
ค่ะ
สิเฮ็ดอาชีพอิหยังก็บ่ได้ บ่ได้วางแผนบ่ได้คิด
ค่ะ
ก็คือแบบ เอ้ย อยากกลับมาอยู่บ้าน ด้วยพื้นฐาน
อืม
คิดได้แต่ว่าด้วยพื้นฐานเราตั้งแต่สมัยน้อยน้อยพ่อแม่เราพาเฮ็ดไร่เฮ็ดนานะ
ค่ะ
แต่ว่ามันก็เมื่อยนั่นนะ <laughs> ก็เลยแบบว่า เอ๊ะ สิกลับมานี่สิมาเฮ็ดอิหยัง ก็เริ่ม เริ่มแรกเลยน่ะ มา มาอยู่นาก็มาปลูกผักกินซื่อซื่อ
อืม
ก็มาปลูก มาปรับพื้นที่ พื้นที่ไร่นาเรานี่แหละ พอเพิ่งจะมาเลี้ยงกบนี่ ปีกายนี้ ปีหกหนึ่ง เอ๊ย ปีหกสอง หกสามสิ
อืม
ปีนี้มันหกสี่เนาะ
ค่ะ
ปีหกสาม จุดเริ่มต้นอยากเลี้ยงกบนี่ อยากเห็นธรรมชาติ
อืม
นึกถึงตอนดำนาก็สิมีกบน้อยเต้นด๊องแด๊งด๊องแด๊งด๊องแด๊งอยู่นำไร่นา เอ้อ หรือว่ายามเกี่ยวข้าวเราสิมีกบเข้าไงจั่งซี้นะ
อืม
ก็เลยแบบตอนเรามาอยู่บ้านเราเฮ็ดนาเนาะ เฮ็ดนาปีแรกน่ะมันก็บ่มีหยังเลย แม้แต่ปลาขอนก็บ่เห็น ที่เราไถนาน่ะ มัน มันบ่มีฮอดปลาสิมาแล่นเด็กเด็กเด็ก
อืม
คือสมัยเราเป็นเด็กน้อยนะ ความ
แม่นค่ะ
คือความจำได้ ความจำได้ตั้งแต่ว่า เอ้ย เรากลับมาอยู่บ้านน่ะ มันจำได้ตั้งแต่ตอนเราน้อยน้อยที่พ่อแม่เราพาเฮ็ดนานั่น แต่น้อยน้อยแล้วมันสิมี มีปลายามเพิ่นไถนาน่ะ เราสิย่างเก็บปลาขอนนำก้นเพิ่น บัดเรา เราพอมาถึงตอนเรานี่สิมาเฮ็ด มันคือบ่มี
อา
แล้วมันร้อนร้อน เออ มันอากาศก็ร้อน
ค่ะ
ก็เลยแบบว่า เอ้ย มันอยาก อยากย้อนกลับไปคืนแต่สมัยแต่กี้คือสิดีเนาะนั่นนะ ความหมายน่ะ ก็เลยนั่นแหละมาคิดก็เลยมาเฮ็ด
อืม
มาลองว่ามาเลี้ยงกบก็น่าสิเลี้ยงปล่อยไว้นำไร่นาเรานี่มันสิเป็นจั่งใดน้อนะ
อืม
อันตอนแรกเลยก็ซื้อกบมาก็มาเลี้ยงในกระชังก่อน
อืม
เอ่อ มาเฮ็ดในกระชัง เอากระชังไว้แล้วก็ซื้อกบมาปล่อย ตอนแรกซื้อมาบ่ได้รู้เลยกบตายไปตาย <laughs> ซื้อกบมาก็มาเทลงกระชังปุ๊บปุ๊บปุ๊บแดดร้อนๆนี่ล่ะไปซื้อกบมามาเทลงกบตายเบิด <laughs> เอาใหม่เว้ยก็เลยเอาใหม่ไปซื้อมาใหม่บัดนี้ ไปซื้อมาใหม่แล้วก็มาลองเฮ็ดใหม่มามาปรับเบิ่งใหม่ว่าเออมันต้องมาลงบ่แม่นว่ามาอากาศร้อนๆน้ำร้อนๆเทบุบๆๆลง มันก็ต้มกบเลยล่ะ ก็เลยมาทดลองเลี้ยงใหม่
ค่ะ
ก็มาเลี้ยงในกระชังก่อนจ้ะ
อืม
เลี้ยงในกระชังที่นี่ก็ ในความคิดก็ว่ามันคือเป็นตาอึดอัดแท้นะกระชังก็บ่ใหญ่นะ ก็เลยขยายขยายเป็นไร่นานะขุดเพิ่มก่อนนะ
อืม ค่ะ
เออพอกบมันใหญ่สักพักเราก็เลยปล่อยออก
อืม
ก็ปล่อยจากกระชังอะปล่อยลงไปในไร่นา
อืม
ปล่อยลงไร่นาบัดนี้มันก็ออก เราล้อมบ่ดี
อืม
มันก็เลยมันก็เลยออกออกไปอยู่นำไร่นา
ค่ะ
โอ๊ยตายแล้วกบหนีหมดแล้วเออกบเราหนีเบิดแล้วล่ะบ่ได้กินแล้วล่ะมันคือสิไปทางอื่นนะ พอบัดนี้ ก็มาเกี่ยวข้าวเกี่ยวหยังบัดนี้เอ้า คือเห็นมีกบอยู่หั้นนะคือเห็นมันหยังคือมีกบมาอยู่อยู่นะฮ้วยบ่แม่นกบเรามันออกมันบ่หนีบ่
โอ้ <chuckles>
<laughs> มันบ่หนีบ่ฮึหั้นนะบัดแล้วไอ้ ฝนตกบัดก็อยู่มาก็ฝนตกเนาะ
ค่ะ
ฝนตกลงมาน่ะฝนว่างหั้นมานั่น กลางคืนได้ยินเสียงกบร้องบัดนี้มาไต่เบิ่งป๊าดตาเหลี่ยม
อืม
<laughs> มิวๆอยู่เอ้ามันบ่ได้หนี <laughs> มันแค่ไปหากินซื่อๆว่าซั้น
อืม
มันบ่ได้หนีแต่แบบมีแต่โตใหญ่ๆอ้วนๆนะ
อืมค่ะ
ก็เลยแบบอ้าวมันรอดนี่หว่า ก็เลยว่าได้ไอเดียแล้วว่าเลี้ยงกบธรรมชาติ แบบบ่ให้อาหาร มันต้องเป็นทางรอดเราแล้ว
อืม
ที่เราสิเลี้ยงแบบนี้นะ ก็เลยนั่นแหละจากกบหลุดไปแหละกบกลับมาก็เลยมาได้แนวคิดว่า คือสมัยแต่กี้คือกันเรามาคิดว่า สมัยแต่พ่อแต่แม่เราอะ กบอยู่นำไร่นานั่นบ่เห็นมีผู้ใดได้เลี้ยงมัน
เนาะอืม
เออ บ่มีผู้ใดได้เลี้ยงมันมันคือมีกบ มันเฮ็ดจั่งใดมันคือใหญ่แม่นบ่บ่มีผู้ใดเอาอั่นหัวอาหารอิหยังบ่ฮอดบ่รู้จักแหมสมัยแต่กี้รู้จักหัวอาหารบ่แม่นสิรู้จัก
แม่น
เราก็ยังมีกบกิน เราก็ยังมีปลากินแม่นบ่เออบ่มีผู้ใดเลี้ยงก็เลยมาคิดได้ว่าเออ มันก็น่าจะอยู่ได้ด้วยธรรมชาติของมัน มันก็ต้องดิ้นรนหากินแม่นบ่ ในเมื่อบ่มีคนป้อนบ่มีคนอิหยังมันน่ะ มันก็ต้องอยู่ได้ของมันเองอะ เออ ก็เลยได้แนวคิดนี้เราจะเลี้ยงกบแบบธรรมชาติ คือเราจะเลียนแบบธรรมชาติให้ได้มากที่สุดน่ะ
อืม ค่ะ
เออ นั่นแหละก็เลยเป็นแนวคิดมาว่าเลี้ยงกบแบบไม่ให้อาหารเลี้ยงกบแบบธรรมชาติ นี่แหละก็เลยเป็นจุดกำเนิดเลย แบบธรรมชาติก็คือมันง่าย หนึ่งล่ะมันง่าย มันบ่ได้ยุ่งยากกับอิหยังเลย แล้วก็บ่ได้ให้อาหาร เราบ่ต้องซื้อหัวอาหาร
อืม
เออ คือเราบ่ได้ลงทุนหลาย
ค่ะ
แล้วก็กบก็แข็งแรง กบก็เป็นกบแบบธรรมชาติ กบมันก็แข็งแรงบ่มีโรคบ่มีภัย
ค่ะ
เออ กบก็เป็นบ่คาว
อืม
เราก็บ่ต้องมานั่งเปลี่ยนน้ำ
ค่ะ
เออ บ่ต้องมาล้างบ่อ บ่ต้องมาเปลี่ยนน้ำ มันก็บ่มีโรคบ่มีภัยพร้อมหั้นนะ เท่าที่เลี้ยงมานี่ยังบ่ทันได้เคยเจอกบเป็นโรคเลย อั่น ลูกค้ามาซื้อกบ ถ้าเป็นช่วง อั่น ถ้ามาซื้อ มาซื้อกบช่วงเกี่ยวข้าวเนาะ หลังเกี่ยวข้าวแล้วกบมันสิเข้าไง หน้าหนาว กบมันสิเข้าไงเนาะ มันก็สิซนอยู่นำ อั่น กอเฟียงเราน่ะกอข้าวกอเฟียงเราน่ะ
ค่ะ
เขาเจ้าก็มาคอยหาเปิดเอา ก็มาจับเอา มันก็เพลินเดะ
อืม
เปิดไปหม้องนั้นพ้อตัวนั้นพ้อตัวนี้ก็ไล่คุบกันนะ คุบคุบเอาบัดลูกค้าก็ม่วนเดะบัดนี้
อืม
ก็จับเพลินไปเรื่อย จับได้แล้วก็มาชั่ง ต้องได้แบบว่าฮ้วยฮ้วยฮ้วยอย่าเอาเกินเด้อ ซื้อสองโลจับได้สี่โลก็เอาเบิด ม่วน ตั้งใจว่าสิมาเอาสิบโลจับได้ยี่สิบ ก็เอา
คือว่ามัน อันนี้เป็นกิม กิมมิกของ ของที่นี่เลยแม่นบ่คะแม่
ใช่ค่ะ ถ้าเป็น ถ้าเป็นหน้านี้น่ะสิมาไต่เอากลางคืน เพราะว่าถ้าหน้านี้เนาะมันจะลงนำ ลงน้ำ
ค่ะ
มันสิบ่ได้เข้าไง กบมันสิลงน้ำ เพิ่นก็สิมาไต่เอาตอนกลางคืน อั่น ไต่กบ รู้จักบ่ไต่กบ ไต่ก็สิไฟ ใส่ไฟส่องเนาะ ก็มาไต่ ไต่กบ มาส่องเอายามกลางคืนน่ะ ก็เอาตบเอา อั่น ก็ม่วนไปอีกแบบ มาไต่กบเอา แต่ว่าถามว่าคนโทรมาสั่งบ่ มีทุกภาค มีทั้งภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคกลาง ชลบุรี ระยอง กาญ เขาเจ้าโทรมาสั่งน่ะ กำแพงเพชร เชียงใหม่ ลำปาง โอ๊ยจักสิเฮ็ดจั่งใด
ว่าง่ายง่าย มาทั่วประเทศแล้ว อืม แล้วเขารู้จักได้จั่งใดคะ
ก็เราลงในช่อง YouTube จ้ะ ในช่อง YouTube อีสานบ้านทุ่ง Channel จ้ะ ก็ลง ลงไว้ ลงไว้ท่าเบิ่งเจ้าของนี่ล่ะ <laughs> ก็คือ อ่า ที่ลงในช่อง YouTube ไว้นั่นเนาะ เพราะว่าเราก็ถ่าย ถ่ายแบบว่าตั้งแต่เราเริ่มเฮ็ด เริ่มมาอยู่นาเลยแหละ ก็คือสิเริ่มมา เริ่มถ่ายตั้งแต่ว่าออกจากงานน่ะ ออกจากงานมา มาอยู่บ้านนอก มาอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา เฮ็ดอิหยัง
ค่ะ
นั่นแหละ ก็เลยแบบว่าก็ลง ลงไว้ท่าเบิ่งเจ้าของ เบิ่งความเปลี่ยนแปลงว่าเรานี่สิรอดหรือสิร่วง
ค่ะ
จากมาอยู่กรุงเทพมาตั้งว่าจักปีเนาะ บ่เคยเฮ็ดไร่เฮ็ดนา บ่เคยเฮ็ดรั้วเฮ็ดสวน สิร่วงหรือสิรอด ก็เลยแบบว่า เออ มา ก็เลยถ่ายไว้ ถ่ายไว้แล้วก็ลงไว้เบิ่งความเปลี่ยนแปลง แต่ว่าพอมาถึงจุดนี้แล้วนั้น รอด รอดแน่นอน <laughs> อ่า ตอนนี้นั้นคิดว่าแหล่งอาหารเราก็สมบูรณ์ สามารถเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเจ้าของได้ เลี้ยงครอบครัว เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าได้ บ่ได้หมายความว่าเลี้ยงด้วยเงินเดะ หมายความว่าเราเลี้ยงด้วยอาหาร คือเรามีความมั่นคง มีความมั่นคง อ่า ทางด้านอาหาร บ่แม่นว่ามั่นคงด้วยเงิน คือว่าเราบ่ได้เอาเงินเป็นตัวตั้ง เรามั่นคงทางอาหารการกิน เราบ่ได้อดบ่ได้อยาก เราบ่ได้มีเงินทองมากมาย แต่ว่าเรามีอาหารมากมาย มีอาหารหลากหลาย
ลูกค้าที่เขามาเรียนรู้นำแม่บ่คะอยู่นี่
มีค่ะ มี เพิ่นก็อยากมาเบิ่งมาศึกษาบางคน ค่ะ คือช่วงนี้เนาะมันช่วงยุคโควิด อ่า ซึ่งแต่ละคนน่ะโรงงานปิด ชีวิตก็เปลี่ยน เพิ่นก็ขอเข้ามา ขอเข้ามาเบิ่งว่าเราเริ่มต้นจากจั่งใด เฮ็ดจั่งใด คล้ายคล้ายกับเราก็บ่แม่นคนเก่ง บ่ได้ บ่ได้เก่ง บ่ได้เป็นผู้ชำนาญการ แต่เราก็บอกว่าเราเฮ็ดด้วยความชอบ เพราะฉะนั้นถ้า ถ้าผู้บางคนว่าข้อยบ่เคยมีประสบการณ์ คือกันเลย เริ่มจากบ่เป็นคือกัน แต่ว่าเริ่มจากว่าเราอยากเฮ็ด เราเริ่มต้นจากใจเรามักก่อน อย่าพึ่งไปว่าเฮ็ดจั่งใดข้อยสิได้เงินน่ะ อย่าพึ่งไปคิด ก็คือเราเริ่มต้นจากอยากเฮ็ดก่อน อยากมีแบบนี้ก่อนจั่งซี้นะ ก็ลงมือเฮ็ด คือเลี้ยงน่ะ เลี้ยงไปก่อนเลยว่าเลี้ยงจั่งใดเลี้ยงให้มันรอด เออ ทางรอดก่อน บ่แม่นว่า เอ้ย เลี้ยงจั่งใดจั่งสิขายได้เงินน่ะ บ่แม่น ตรงนั้นมันสิมาทีหลัง มันเป็นผลพลอยได้ ตอนเลี้ยงใหม่ใหม่นั่นก็คิด ก็คิดอยู่ว่า เอ๊ มัน มันสิแม่นทางเราบ่ มันสิแม่นแนวเราบ่ ที่ว่าช่วง เลี้ยงช่วงแรกอะ ที่ว่าเราซื้อหัวอาหารให้น่ะ มีอยู่ ที่เราซื้อหัวอาหาร โอ๊ย มันจะไหวบ่ สิมากินเปลืองปานนี้ กบแหม กินเปลืองเปลืองเนาะ ปากมันกว้างกว้าง มันหิวมันก็กินกันเอง เออ เราบ่ให้มัน มันก็กินกันเองซี้แหม คือเราเลี้ยงเราบ่ได้เปิดฟงเปิดไฟอิหยังเนาะ ตื่นขึ้นมันก็คาบกันโจโลเจเลมันกินกันน่ะ โอ๊ย มันสิไหวบ่ บัดนี้เราก็ไปเบิ่งผู้นั้นผู้นี้ก็ว่ามันต้องเกลี่ยให้มันอิ่มเดะ มันจั่งบ่กินกันว่าซั้น โอ๊ย มันสิไหวซั้นบ่เลี้ยงแบบนี้นะว่า ก็เลยแบบมันสิไปรอดบ่ สิมาซื้อแต่หัวอาหารให้อยู่นี่ มันสิไม่เหลือหยังหั้นนะ ก็เลยแบบนั่นแหละ พอมารู้แล้วว่า อ๋อ บ่ได้จำเป็นต้องให้อาหารตลอดนี่ เออ มี ก็เลยมาปรับเปลี่ยนใหม่อะ พอมาตอนนี้ก็บ่ท้อแล้ว <chuckles> ก็สามารถจะเลี้ยงไปเป็นปีก็ได้ เพราะเราบ่ได้เฮ็ดอิหยังกับมันมากมายนะ ก็เลยแบบว่า เออ มัน มันสนุกดี <chuckles> ตอนนี้มันสนุกดี อ่า คุณภาพชีวิตเนาะ ไอ้ จากอยู่กรุงเทพก็มากลับมาอยู่บ้าน ตอนนี้นั่นดึงขาไปก็บ่ไปเดะ <chuckles> กรุงเทพอะ <chuckles> ทั้งที่ตอนทำงานอยู่กรุงเทพน่ะ เราก็ทำงานสบายเดะ เราก็บ่ได้แม่นทำงานแบบว่าแบกหามอิหยังเดะ ก็ทำงานสบายสบายนั่งออฟฟิศเนาะ
ค่ะ
เออ นั่งออฟฟิศใช้คอมพิวเตอร์แม่นบ่เออ
อืม
นั่งโทรศัพท์ ทำงานใช้สมองบ่ได้ใช้แรงน่ะ มันก็สบายเดะ เออ เราบ่ได้แบกได้หาม ทำงานห้องแอร์แม่นบ่
อืม
เออ มันก็สบาย ทำงานนั่งเก้าอี้เรานี่ล่ะ
ค่ะ
แต่พอกลับมาอยู่บ้านน่ะ แรกแรกก็คิดอยู่หรอกว่าสิอยู่ได้บ่ คือแดดคือร้อนอิหยังนะ แต่พอเรามารู้หลักการใช้ชีวิตอยู่บ้านเราแล้วน่ะ สบาย สบาย หายใจปลอดโปร่ง อากาศโล่งสบาย อาหารการกินมีหลากหลายให้เลือก บ่ได้มีแต่ผัดกะเพราไข่ดาว <laughs>
เฮ้ยเขากินดูเขากินด้วยครับ
เราบ่ได้มีอาหารมันบ่ได้มีแต่ผัดกะเพราไข่ดาวนี่หว่า
อืม
มันมีตั้งหลากหลายชนิด ผักพื้นบ้านผักนี่ แต่ละมื้ออาหารของเราเนาะ เราต้องมีผักใส่ในถาดพาข้าวเรานี่
ค่ะ
เราก็เลือกกินเลยมื้อนี้บ่อยากกินผัก แล้วที่สำคัญน่ะ เราได้กินผักปลอดสาร
อืม
เพราะเราเฮ็ดเอง เราปลูกเอง เรากินเอง เราก็เลยมีความมั่นใจว่าโอเค เรากินผักปลอดสารแน่นอน เราบ่ได้กินผัก คือเราปลูกมันบ่ได้งามเดะ
อืมค่ะ
ผักที่เราปลูกน่ะมันบ่ได้ อู๊ย โอโลอีเหล่ แต่ว่าอยู่นี่นั่น ที่เราปลูกนั่น เราเลือกปลูกผักที่มัน เอ่อ ปลูกง่าย
ค่ะ
เอ่อ บ่ได้ บ่ได้แบบว่าบ่ได้ปลูกผักที่มันสนองแต่กับยาเคมีนะ อย่างเช่น พวกผักคะน้า ผักกะหล่ำ ผักกาดขาว เรามาปลูกแบบบ่ใช้เคมีจั่งซี้มันบ่ขึ้นเด้อ
อืม ค่ะ
มันสิเน่า มัน มันสิแห้ง มันสิแข็งกระด้างอะ ทีนี้เราก็เลยเลือกที่จะปลูกผักที่มันบ่ได้ต้องการเคมีอะ
ที่เขาทนทาน
แม่นค่ะ ที่มันทนทาน อย่างเช่น เอ่อ คะน้า ตอนนี้เราก็ปลูกเป็นคะน้าเม็กซิโก รู้จักบ่คะน้าเม็กซิโก หรือต้นชูรสรู้จักบ่ นั่น ถ้าคนรุ่นใหม่บ่รู้จัก <laughs> กินบ่เป็น
ค่ะ
แต่หารู้ไหม มันเป็นผักที่ใช้แทนคะน้าได้ทุกอย่าง
อืม
ปลูกเทื่อเดียวกินไปสิบปี บ่ได้มานั่งรดน้ำซุมื้อ บ่ได้มาใส่ปุ๋ย แล้วเรื่องหยังก็ต้องไปปลูกคะน้ากะหล่ำที่มันจะต้องมานั่ง
ที่เขาขายตามตลาด
ใส่ แม่น เราก็ปลูกไปติล่ะ คนก็กินได้ ปลาก็กินได้ ไก่ก็กินได้ ตัวนี้คะน้าเม็กซิโกหรือต้นชูรส
ค่ะ
เราสิเอามาเฮ็ดเมนูเนาะ มันสิเป็นผัดก็ได้ เอามาใส่ต้มใส่อ่อมก็ได้
อืม
เออ หรือจะเอามาผัดน้ำมันหอยก็ได้
ค่ะอืม
กินบ่ทันเราก็เก็บลงให้ปลากิน
ค่ะ
เก็บให้ไก่กิน
<chuckles>
คนกินบ่ทันน่ะ
<chuckles>
เราปลูกนี่เราก็หักง่ามันเสียบเสียบเสียบไปเลย เดี๋ยวมันก็แตกกอขึ้นมา เราก็เก็บกินได้ตลอดปี อนาคตเรา เราอยากเฮ็ดแบบ ก็คือสิขยายมันออกไป ก็คือเก็บเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ เอง เก็บพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วก็ ก็สิเลี้ยงแบบปล่อยธรรมชาตินี่แหละ แล้วก็สิ พยายาม อ่า ลงในช่องไอ้ เพื่อที่จะ ให้ประสบการณ์นี่ให้ พวก เอ่อ เพื่อนเพื่อนหรือว่า ผู้ที่เพิ่นเบิ่งเราอยู่นี่แหละ ให้เพิ่นรู้นะว่า การเลี้ยงกบที่ลดต้นทุนได้มากที่สุด มันเฮ็ดได้บ่ ด้วยวิธีใด ก็สิพยายาม เอ่อ เผยแพร่ตรงนี้ออกไป ให้ได้มากที่สุดนะคะ เพื่อว่า มันจะเป็นทางรอดเนาะ ทางเลือกทางรอด เว้าง่ายง่ายว่าเป็นทางเลือกทางรอดของเรา เพื่อที่จะ เราบ่ได้จำเป็นต้องไปซื้อหัวอาหารนะ เพราะนั้นมันจะเป็น คนที่รวยจะเป็นนายทุน สิบ่แม่นเกษตรกร สิบ่แม่นเรา
อืม
เรานี่มีแต่ตายกับตายเฮ็ดให้เขา มีแต่ตายกับตายอย่างเดียว
อืม
เพราะว่าแม่นเราเลี้ยงแล้ว เราบ่ได้ขายเราก็บ่เดือดร้อน เพราะเราบ่ได้ไปซื้อหัวอาหารให้มัน เราเก็บไว้กินเองก็ได้
ค่ะ
มันก็จะออกลูกออกหลานให้เรากินสืบต่อไปเรื่อยเรื่อยแม่นบ่ ก็ ก็ลงมือทำได้เลย บ่ต้องคิดหยังมากมาย มันบ่แม่นเรื่องยาก ด้วยประสบการณ์ที่เจ้าของเห็นมาแล้วอะ
ค่ะ
เฮ็ดบ่เป็นนี่ล่ะ บ่รู้นี่ล่ะ บ่ได้รู้จักอิหยังเลย ก็เอาแค่กบมาปล่อยไว้
ค่ะ
ช่วงแรกเราก็ให้อาหารมันแหน่ ช่วงที่มันยังน้อยอะ
ค่ะ
ก็ประมาณสองเดือน ที่เราอะต้องให้อาหารมันน่ะ
อืม
แต่ว่าเราต้องเสริม บ่แม่นว่าให้จน โอ๊ย มันพุงกางเดะ เราก็มันกินกินอดอดไปนั่นล่ะ เราก็สังเกตเบิ่ง สังเกตเบิ่งว่าโตมันจ่อยบ่ มันอ้วนบ่ แล้วก็พยายามสร้างแหล่งอาหารธรรมชาติให้มันให้ได้มากที่สุด
อืม
ให้มันมีแมลงเข้ามาหาเรา อย่าไปฆ่ามัน บ่สิว่า โอ๊ย แมงมันสิมากินผักกินหยังข้อย อย่าไปฆ่ามันเดะ เดี๋ยวกบเรามันจัดการเอง <laughs> เดี๋ยวกบเราจัดการเองแมลงน่ะ เออ อยู่นี่บ่เห็นได้ฆ่า
อืม
บ่หาแต่มีแมลงหยังล่ะ เดี๋ยวกบเราจัดการเอง <laughs> อยากสิบอกว่าการใช้ชีวิตเนาะ ถ้า ถ้าเราบ่เอาเงินเป็นตัวตั้ง ชีวิตมันก็สบาย มันก็ง่าย มันสิง่ายขึ้น ชีวิตมันสิง่ายขึ้นเดะ ถ้าเราบ่ บ่เอาเงินเป็นตัวตั้ง ถ้าเราเอาเงินเป็นตัวตั้งนี่ สารพัดปัญหา บ่ว่าสิปัญหาครอบครัว ทุกอย่างเลยอะ เท่าที่แม่ประสบมานะ เท่าที่แม่ประสบการณ์มานี่ คิดยากนำเงินนี่สิปวดหัวตั้งแต่คิดแล้ว บ่ทันได้เฮ็ดหยังดอกปวดหัวแล้ว คันว่าบ่มีเงินนี่ปวดหัวโลด คันเอาเงินเป็นตัวตั้งนี่ เพราะฉะนั้นเราอย่าให้เงินมันมาครอบงำเราหลาย เราลองถอย ถอยกลับมาแหน่ ถอยกลับมา ถอยกลับมาตั้งหลักมาเบิ่งว่าชีวิตมัน ชีวิตเรามัน มันมีความ เอ่อ สิ่งที่มันจำเป็นกับเราอะมันมีอิหยัง จริงจริงแล้วเนี่ยเราก็แค่ได้กินอิ่มได้นอนหลับเนาะ บ้านช่องเราก็บ่ได้จำเป็นต้องใหญ่โต เพราะว่าเราเอาไว้แค่นอน ทุกมื้อนี้ในบ้านแม่แค่เข้าไปนอน โดยใช้ชีวิตอยู่ทุกมื้อนี้ก็คืออยู่กระท่อมปลายนา อยู่กระท่อมปลายนานี่ล่ะ นั่งเล่นนอนเล่นกินข้าวกินน้ำ คือแค่ให้เรามีอาหารกิน มีหม้องให้นอน แค่นี้ก็พอแล้ว